สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Hide or Die กับเกม Roblox นะครับ ซึ่งเขาได้อัปเดตด่านใหม่มานะ ซึ่งเอาผมได้ด่านโรงยิมนั่นเอง ที่ออกกำลังกายซึ่งผมได้เป็น ผู้แสวงซ่อนนะครับผู้ซ่อนนั่นเองซึ่งมันมีตู้ใช่ไหมผมก็จะเป็นตู้นี่แหละอะ ตู้ล็อกเกอร์ ตู้กดโค้กเขาว่ามีแค่ตู้เดียวก็เนียนนะ แต่ผมว่า ผมจะกลายเป็น ตู้แล้วกันตู้ตรงนี้มีแต่ตู้ ล็อกเลยซึ่งเราสามารถล็อกได้นะ ในขณะนี้แต่ตู้มันใหญ่ไปหน่อยนะผมว่า โอ้นั่นนั่นมาดูกันครับ นี่ซีซั่นไม่ผู้ชมคนหาอยู่ตรงไหน เนี่ยนะครับเสียงผิวปากรอบแรกมาแล้ว ใช่ผมลืมไปว่าผมเป็นตู้นี่นะ ตู้มันใหญ่เป็นถังขยะเล็กๆดีกว่า ผมได้ยินเสียงนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันคนหาอยู่นั่นคนหนึ่ง <coughs> โอ้ไม่นะ เป็นตู้ดู เป็นถังขยะก็ได้นี่นะตั้งอยู่ตรงนี้ ที่นั่นไงมีคนโดน เขาจะหันปืนมาทางผมหรือไม่ไม่เขาไม่หันอู้เนียนนะเนียนนะ นี่ผมยังเนียนในขนาดนี้เลยเหรอแต่รู้สึกแปลกๆเวลาตั้ง ไม่นะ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  เกือบตาย โอ้ไม่นะ เขาตรงนี้มันเป็นจุดที่มันไม่ได้บอดนะ แย่ละว้ายหนีสิครับตัวอะไร อุ้ยคนเยอะนะด่านนี้ไม่ใหญ่ว้ายฟื้นฟู โอ้ยเกือบตายโอ้ย จะเดี้ยงแล้วจะเดี้ยงแล้วว้ายยังจะเจอคนมันเล็กจังแบบนี้ แล้วผมก็ได้ตาย เล็กอะไรแบบนี้เล็กมาก ผมยังสำรวจไม่ทั่วหรือเปล่าแต่รู้สึกมันเล็กนะ และหน้าจอผมบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ๋อลืมไปมันขึ้นชั้นบนนี่นาทำไมผมไม่ขึ้น <coughs> อย่า ยิ่ง ผมเชื่อแน่เอ้ยพรมพวกนี้ น่าสงสัยนะ มีดผมอยู่ไหนผมเปลี่ยนเป็นมีดได้ไหม ผมอยากใช้มีดนะ ใช่เหลือคนสุดท้ายนะครับซึ่งด่านนี้ผมว่าเราแพ้แน่ๆ โอ้โห ด่านโรงยิมนี่มันจะถูยากนะครับค่อนข้างยากเลยด่านนี้มันเล็กนะ แล้วใช่ครับแพ้หมดเลย แล้ว คนหาเขาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเล่นแบบนี้ได้เนาะอุ้ยใหญ่อยู่นะ แต่มันก็เล็กอยู่ดีนั่นแหละครับผมไปตายเพราะว่ามันเล็ก สรุปคือเราเล่นไม่ดีเองหรือว่าแบบมันเล็กกันแน่โทษแต่แมปเนอะว่าไหมครับ ดังนั้นเราไม่ควรโทษแมปนะครับ ผมว่ามันอยู่ที่ฝีมือผมซ่อนไม่ดีซะมากกว่า มาปากั้วกันสักหน่อย มันก็คือคล้ายๆ obby นะเขาก็ทำแบบนั่นไงเกาะเพื่อไปเก็บเหรียญตรงนั้นนะครับ ว้า แต่ไม่มีเสียงอู้นะครับ ยามตกตาย เหรียญต้องเป็นของฉัน กระโดดว้า ยอมก็ได้จ้า ซึ่งทุกคนเลือกด่านครั้งนี้คือด่านสุสาน ด่านโรงพยาบาลนะครับ ก็เป็นด่านที่เพิ่มมาใหม่ ซึ่งด่านนี้ค่อนข้างสนุกเลย ผู้แสวงหาผู้แสวงซ่อนอะ ผมจะกลายเป็น ต้นมะพร้าวขึ้นลิฟต์ด้วยนะครับเราก็จะไปอยู่ชั้น2นะ ซึ่งตรงนี้จะดูไม่ค่อยปลอดภัยใช่ไหมล่ะครับ ผมก็จะเป็นต้นมะพร้าวที่ อยู่ตรงประตูนี้แล้วกันนะ ไปพิว เราสามารถล็อกเพื่ออยู่กับที่ได้นะ อ่ะ น่า <coughs> จะเนียนนะครับ และแล้วนี่คือชีวิตของต้นมะพร้าว ผมไม่อยากเป็นต้นมะพร้าวเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันดูดีสุดแล้วนะ ในบรรดา <laughs> เป็นเก้าอี้ดูดีกว่านะ แต่ผมว่าเป็นต้นมะพร้าวนี่แหละดีกว่า โอ้โห ไปแล้วครับหนึ่งคน ยังเหลืออีกกี่คนล่ะเนาะนี่ เป็นอะไรที่คิดยากแล้วก็ดูลุ้นระทึกจริงๆนะ ผมว่าเฮ้ย เขากลายเป็นเตียง คนนี้นี่ครับ เขาน่าจะโดนไปเมื่อกี้ ใครกันเนี่ยส่งคำขอผมเนี่ย เขาน่าจะไม่ได้ตั้งใจส่งนะครับ แต่ยังไม่รู้แหละ <coughs> นี่ <laughs> ชั้นแรกเต็มเลย โอ้ไม่ มันไล่ยิงทุกสิ่งขนาดนั้น ถ้ามันเกิดขึ้นมาชั้น2นี่ผมก็เตรียมตายได้เลยนะเนี่ย คนนี้อยู่ล็อบบี้นะครับ ไม่มี ผมไม่แน่ใจว่ามีคนขึ้นมาชั้น2หรือเปล่านะ โอ้พระเจ้าช่วย รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย นี่ยังเหลือ5คนอยู่นะนี่ไงมันเดินเพี้ยนพ่านอยู่ตรงเนี้ย รู้สึกปืนใกล้ๆนี่เลยครับ ถ้ามันขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวแบบตายได้เลย เพราะเราเป็นต้นมะพร้าวที่ยืนอยู่โดดๆเช่นนี้แต่ไม่มีใครมา เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างปลอดภัย เลยแหละครับผมเลยไม่แน่ใจอะกลายเป็นสิ่งอื่นดีกว่าอะ มันก็เป็นไฟล์เอกสารแล้วกันนะ เพื่อดูปลอดภัยกว่าเยอะไหมเพราะมันเล็กกว่า นี่สิ แต่โรงพยาบาลด่านนี้มันก็ใหญ่อยู่นะครับ ระดับหนึ่งเลย ซึ่งมีหลายทางอยู่นะ ผมเดินสำรวจเลยแล้วกันนะ อุ๊ยทำไมรู้สึกเสียงปืนมันอยู่ใกล้ๆเลยนี่คือตาช่าง ว้ายมีคนมา มีคนมาแย่แล้วครับ มีคนมา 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 ว้ายมีคนมา ทีมหนีเลย จ้า เฮ้ยผมเล่นวัดลงไปดิเอ้ยใจลงไปดิ ลงไปดิ รอมันลงมานะครับ โอเคมันไม่ลงแล้ว เอ้ยรอดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน ไปผมไปอยู่ตรงโน้น โอเคไม่มีใครเห็นผมนะแล้วก็3 2 1ผมรอดครับคนสุดท้ายด้วย <laughs> เกือบตายขนาดโรงพยาบาลด่านใหญ่นะเนี่ย <laughs> เนียนอยู่นะผมกลายเป็นกล่องที่อยู่ตรงนี้แล้วเป็นคนสุดท้ายที่รอดด้วย <laughs> ซึ่งมันยังมีด่านโบสถ์อยู่นะครับ <coughs> แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะโหวตไหมนะ นี่ครับด่านสุสานด่านโบสถ์ด่านสุสานนี่ผมอยากเล่นเลยมันจะมีอะไรตลกตลกด้วยนะ คือ ด่านนี้จะค่อนข้างตลกเลย ไอ้ไม่มีใครเรียกสุสานเลยเหรอผมอยากเล่นด่านสุสานโอเคแก้มือด่านโรงยิมใช่ไหม ก็ได้ก็ได้เพื่อนก็ได้ผมอยากเล่นด่านสุสานนะในความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ คนอื่นเขาเลือกแต่ด่านโรงยิมนะผมอยากเล่นสุสาน ปรากฏว่าเป็นด่านสุสานนะครับ yes ในที่สุดในที่สุดมีอะไรเจ๋งๆด้วยนะครับด่านนี้เป็นผู้แสวงซ่อนนะครับ เดาได้ไม่ยากนี่ครับ ผม เอาคนหาเขาอย่าออกเลย แย่จังกำลังจะสนุกเลยให้สนุกหน่อยไม่ได้เลยรู้ไหมว่ามันแปลงเป็นสิ่งนี้ได้นะนี่ครับเราสามารถแปลงเป็นไม้กางเขนได้ ผมจะ <laughs> โอ้ยทำไมเนาะมันได้เป็นคนหาแล้วมันออกเลยนะเนี่ย โอ้ยมีด่านฟาร์มมาด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ด่านฟาร์มไม่เคยเล่นนะครับ ผมว่าด่านฟาร์มนี่ยังไม่เคยเล่นนะน่าสนุกนะ <coughs> คือแบบมันดูสนุกนะ เพราะว่าเขาก็อัปเดตใหม่มาทั้งด่านสุสาน ด่านฟาร์ม ด่านโรงพยาบาลด่านโรงยิมพวกนี้แหละครับ เรามาเป็นเกษตรกรกันนะครับครั้งนี้วิฮูยาใช่ไหมเพื่อนใช่แล้วใช่แล้ว ฉันจะเป็นคนหานายและนายก็เตรียมตัวตายเพื่อน ผมว่าครั้งนี้ผมจะได้เป็นผู้แสวงหา ซ่อนขอบคุณครับ เราจะมาเป็น ลังไม้ที่อยู่ใน ผมอยากเป็นสิ่งที่ให้แสงสว่างนะครับ นี่ครับหยุดล็อกเลยแล้วกันนะ ยังไม่ได้ล็อกผมล็อกแล้วโอเค เดี๋ยวหันนะครับตะเกียงที่อยู่ณโรงม้าแห่งนี้ มันก็คือคอกม้านั่นเลยครับมาดูกัน เฮ้ยคนนี้เนียนเหรอกองฟางอยู่กลางแมปเนี่ยนะ คนนี้ <coughs> ต่อไม้นั่นครับคนหา เขายิงคนหนึ่งตาย มันก็ตายได้แย่เกินคนเนี้ย <coughs> โอ้โห หมอนี่น่าจะเป็นนักไม่ค่อยแม่นปืนเท่าไหร่ กล้องใหญ่ๆแกไม่เห็นเหรอ โอ้มันยิงละเรียบร้อย ไปแล้วครับหนึ่งออกไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ เสียงปืนมันช่างชัดเหลือเกินนะ ผมเป็นมาแย่ละแย่ละเจอเกิดเป็นฟาง ผมปลอดภัยแล้วผมกลายเป็นฟางในฟางอีกที ว้ายเมื่อกี้เกือบแล้วนะครับเกือบได้ไปสวรรค์เลย โอ้เหลือ3 คนละ ผมออกไว้จ้า ว้าเอ้ยละขยับไม่ได้ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยไว้ผมขยับไม่ได้ ไปลืมไปผมล็อกนี่หว่านา ว้า ตายเลย ไม่ <laughs> ทำไมเขาต้องทำแบบนี้มันโหดร้ายกับผม คนหาชนะนะครับรอบนี้เขาเป็นทีมกันมากเลย ผมน่าจะกลายเป็นสิ่งตะเกียงแต่แรกแล้วนะสิ่งที่ให้แสงสว่าง ยังไปไม่ทั่วเลยนะครับแต่ว่าเรามาดูนั้นมีด่านอื่นอีกไหม คฤหาสน์โรงพยาบาลมาแก้มือด่านโรงยิมกันดีกว่าครับ ผมไม่ หรือว่าเราจะเล่นด่านแมนชั่นก็ได้นะคฤหาสน์เนี่ย แต่มันจะมีคนโหวตโรงยิมมาดูกันเฮ้ยผู้คุมจากสควิดเกมมาจับคนนั้นได้ไง เจ้าหน้ากากนี่มาจากไหนไม่มีใครรู้ได้ แต่ว่าผมขอแก้มือด่านโรงยิมก่อนละกัน ด่านโรงพยาบาลเล่นยากนะถ้าได้เป็นคนหาด่านโรงยิมนี่ดูไม่ค่อยยาก วงเล็บไม่ค่อยจริงๆเลย นี่ครับผมจะเป็น มันก็ไม่ใหญ่มากหรอกนะด่านนี้เราคือคนหาโอ้เป็นคนซ่อน ผมได้กลายเป็นอะไร เจ้านี่มันคืออะไรกันเนี่ยครับ <coughs> มันคืออะไรอ่ะ มันกลายเป็นที่วิ่งอีกสักตัวหนึ่งคงไม่เป็นไรโอ้ไม่ที่วิ่งมีเต็มแบบเลย แต่ลู่วิ่งตรงนี้ไม่มีนะ เจ้านี่คือลู่วิ่งใช่ไหม แล้วเจ้าพวกนั้นคืออะไรนะ ผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าตัวนี้คือลู่วิ่งแต่ผมเรียกตัวนั้นว่าที่วิ่งโอ้ยนี่ทหารลู่วิ่งตรงที่ใช้ออกกำลังกายเนี่ย ล็อกเลยแล้วกันนะ ผมหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน โอ้ใกล้ไป ถ้าเขาเกิดหาเจอก็แย่แล้วล่ะครับ ผมยังกลายเป็นพรมแล้วซ่อนใน เครื่องอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ได้นะ <coughs> เหลือ10 คนนะครับรอบนี้คนหาอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ นี่มันอยู่นี่หนึ่ง <coughs> นั่นยิงโดนไหมดูโซฟาเขายิงโดนหรือไม่ โดนไหมโดนไหมดูครับคนหากำลังยิงปิ้ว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 ปรากฏว่าไม่โดนแถมได้แต่ได้ตู้แทนนะครับได้หรือไม่ตัวตู้จะวิ่งขึ้นมาหรือไม่มาดูกันครับยิงยิงยิงปิ้วโอเคเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง แต่ว่าคนซ่อนก็ยังเหลือ9 คนนะ นั่นมันจะยิงอุ้ยระดมยิงมาแล้วครับระดมยิงมาแล้วเฮ้ยเจ้าพวกกระดาษนั้นจะรอดไหม แกวิ่งมานี่ทำไมมันใช่กระดาษไหมนั่นโอ้ไม่ ถ้ามันยิงโดนผมนี่ผมตายเลยนะ นั่นไงมัน <laughs> ดีนะมันไม่เห็นผมเฮ้ยถ้าเห็นนี่ตายเลยนะ นั่นครับเขากำลังวิ่งไล่กันอย่างเมามัน สนั่นฟ้าเลย เขาต้องสังเกตแน่ๆว่าอันไหนปลอมแต่ตอนนี้เหลือ5คนภายในระยะเวลา50วิพวกเขาจะทำได้หรือไม่ครับนั่นด้านหลังแกมองไม่เห็นเหรอแกวิ่งมานี่ทำไม พี่น้องแย่แล้วล่ะครับเหลือ3คนสุดท้ายแล้ววันนั้นคนหาได้ ครับ ไอ้ดีนะมันไม่เห็นผม แล้วไม่มีใครยิงผมนะครับ อุ้ยอย่าละไอ้ไม่ได้คนยิงผมว้าโดนตายเลย ยังเหลือฝั่งคนซ่อนอีกกี่คนนะ คนซ่อน เหลือคนสุดท้ายนะครับระยะเวลา20วิสุดท้าย ผมจะหาตรงไหนผมไม่รู้แต่ผมไม่หาแน่เพราะผมไม่ปล่อยเขาตาย ตรงนี้ไหม ไม่ใช่นะ ปืนผมทำไมยิงมันไม่หายมันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะ โอเคครับผมว่าคนสุดท้ายรอดนะ เรียบร้อยครับอย่างน้อยเราชนะนะ <laughs> คนซ่อนชนะดีใจ โอเคครับอย่างน้อยผมก็ทำให้คนซ่อนชนะได้นะถ่วงเวลามานานพอสมควรเลยตรงนี้มันก็ไม่กว้างมากหรอก <laughs> มาดูกันดีกว่าครับ อุ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นอ่ะด่านสุดท้ายของวันของคลิปนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ ด่านนี้นะครับเรายังไม่เคยเล่นเลยมา เป็นไปได้ก็อยากกลับไปเล่นด่านโบสถ์นะครับกลายร่างเป็นไม้กางเขน <laughs> ไม่ก็กลายร่างเป็นโลงศพนะครับ <laughs> โอ้ยคิดอะไรเนี่ยกลายร่างเป็นโลงศพแล้วไปแบกเพื่อน โลงศพเพื่อนมันนอนไม่ได้นะครับแต่ว่าโลงศพมันตั้งไม่ได้นะครับนี่แหละปัญหาเลย จะซ่อนก็ต้องหาที่ดีๆหน่อยที่โลงศพมันนอนได้แบบเนียนๆอันนี้แหละครับอ้าวผู้คุมสควิดเกมกับเจ้าหน้ากากดำ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ดูสิ <coughs> อุ้ยได้กลายเป็นกล่องคริสต์มาสตึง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 เฮ้ยผู้แสวงหากำลังออกมา <coughs> นั่นไง คนมีผู้คุมสควิดเกมเจ้าฟางโง่นี่เพื่อนเจ้าฟางเอ้า <coughs> เขาตายได้อนาถ มันจะยิงตะเกียงหรือไม่เราไม่อาจรู้ โอ้ไม่เกิดมาแล้ว เจ้าก้อนฟางแกว่าอย่าหมุนสิ มาดูกันครับครั้งนี้ ผมจะอยู่หรือจะตาย ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้วก็ฟ้าลิขิตแล้ว เกี่ยวอะไรด้วยเล่า ตอนนี้เราซ่อนให้ดีกว่าดีกว่าฟ้าลิขิตอะไรช่างมันก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนอมให้ เขาไม่เห็นผมนะเอ้ยเดี๋ยวมีน้ำยาโคลนด้วยเหรอมันจะโคลนเราอีกคนยังไงล่ะครับ อ๋อแบบนี้นี่เอง อ๋อเข้าใจแล้วครับผมเพิ่งรู้เห็นว่าตัวเองมีน้ำยาโคลนเพิ่งรู้ด้วยผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย <coughs> กล่องไม้ก็ยังคนเห็นเจ้าหมอนั่นเหมือนจะไม่เล่นนะครับจะไม่ทำร้ายเพื่อนตัวเอง แต่เจ้าผู้คุมสควิดเกมนี่ก็ดูหาจะไม่ค่อยเก่งนะ <coughs> เสียงปืนยังคงดังสนั่น มีคนกลายเป็นกองฟางด้วย <coughs> เจ้าหมอนั่นไม่หาเหรอ รอหาอยู่ครับมันหันอยู่ มันจะยิงแล้ว ปรากฏว่าเรียบร้อย <laughs> ไปแล้วหนึ่งก็ยังเหลือ7คนกับ1 นาที 12 วินะครับ ดูสิว่าพวกเขาจะไปได้หรือไม่มาดูมุมมองคนหากันเจ้าหมอนี่ออกนอกรถไปอยู่ว่าตาย เจ้านี่เนี่ยหาแล้วก็ยิงมันจะยิงใครไหม นี่ครับคนหาคนนี้แล้วผู้คุมสควิดเกมไปอยู่ไหนคนนี้ก็ยังคงยิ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 งเพื่อหาเป้าหมายของเขานะครับผู้ชนผู้คุมสควิดเกมไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เพราะผมไม่เห็น อุบยาอุบสีอุบสีแบบนี้ไปสำรวจแบบหน่อยดีกว่า เดี๋ยวผมกลายร่างเป็นไอ้ วัดพระเจ้าช่วยกลายร่างเป็นเจ้านี่ได้ด้วยเหรอที่กั้นรางรถไฟนะ โอ้ไม่นะมันมาแล้ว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 เอ้ยกลายร่างเป็นรถไฟได้ด้วย โอ้ไม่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  แย่ละครับแย่ละว้ายไม่เอาสิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยละละ ไม่เอาไม่เอา โอ้ยรอดแล้วครับรอดแล้ว ไม่แย่ละใครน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 ะ โอเคครับเหลือเวลา10 วินาทีสุดท้ายแล้ว ผมกลายเป็นต้นไม้หน้าเขาวงกตดินแห่งนี้ดีกว่าต้นไม้ได้สิงสถิตหน้าที่นี่แล้วเกือบตาย โอเคครับผมรอดโอเค เกือบตาย เฮ้ย <coughs> อย่างน้อยก็ได้แล้วล่ะครับโอ้ยดูเหนื่อยเหมือนกันนะครับคืออันนี้เหนื่อยเหมือนกัน เอ้ยรอดแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเป็นนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมทำไมผมตัวใหญ่กว่าคนอื่นจัง อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนแมปไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับมาเล่นแมปนี้อีกทีแน่นอนเพราะยังเล่นด่านโบนไม่เต็มที่นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย่